ครับโอ้
ยิ้มตะไคร้แบนหน่อยดิ
เช้านี้ที่นวะ นี่ครับ อีกแล้ว <laughs> ล่าสุดนี่ 7 โมงกว่าๆ 8 โมงนี่เป็นไง หรือกระบอกลม หรือกระบอกลมประตู
เละหมดเลยชิบหาย
<laughs> นี่อยู่ไม่เป็นสุขนี่เขาเรียก นี่ ช่างเหลิมไงจากใครล่ะ
แล้วตอนใส่พี่จะใส่ไงวะเนี่ย ไม่เดิม
เฮ้ยมันมีเทคนิค
ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ให้วิ่งไป
วิ่งเปื่อยเงี้ย
อืม
เปิดประตูวิ่งเลยไง
อืม
เปื่อยเอาเชือก
พี่รถทุบตานะพี่
เอาเชือกผูกไว้ไงให้คนขับมัดกับเกียร์ไว้ไง
ใช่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  มันก็ต้องอย่างนั้นนะใช่ใช่
รถทุบตานะพี่ พี่ก็ทำแบบเป็นรถไอ้กระหลงกงไปได้
ผมจะดู
นี่แหละงานกูจะ
มันก็ดันประตูไปดิ
นี่แหละงานจะไม่เสร็จก็เพราะอันนี้แหละ
อืม
<laughs> ตอนแรกกำลังราบรื่นดีๆอยู่ทีนี้ก็ราบหกแล้ว <laughs> นี่ เรื่องรื้อขอให้บอกไว้ใจได้
แม่ง
เฮียเขาบอกออกเรือ
เอาดิไม่ออกก็ออกไม่ได้ดิ เอาตัวบนออก